เรายังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในจิตใจคน เราจึงไปค้นหาคำตอบ บนโลกอันกว้างใหญ่ และสิ่งที่ได้พบนั้นมันช่างงดงาม เป็นสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้งจริงใจ ไม่ได้อยู่ในเมือง ไม่ได้อยู่ที่ความศิวิไล อยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ในใจ
ก็เจริญธรรมครับผมไรไทยครับ ก็งานพุทธาปีนี้นะครับก็ได้มาฝึกลดละกิเลสนะครับแล้วก็ได้ฝึกร่วมกิจกรรมหมู่กลุ่มด้วยนะครับ งานปีนี้ก็ราบรื่นดีครับสบายๆแบบเรียบง่ายนะครับแบบฉบับลานนาโศกนะครับ ก็งานปกติแล้วมันก็มีปัญหาบ้างไม่มีปัญหาบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ถือว่าปีนี้ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะครับถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็แต่ถ้ามีปัญหาเราก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ถือว่า งานนี้ก็ได้ฝึกคนให้เป็นพระ จริงๆมันก็เป็นงานที่ ได้ฝึกคนได้อย่างดีที่สุดแล้วครับครับประมาณนี้
ออกเดินหาตัวจริง จึงได้พบคำตอบ ไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ แต่ไม่ธรรมดา สวยหรือไม่สวยหรือหล่อไม่หล่อ ไม่สำคัญ แต่ขอเพียงเขาพอจริง อาจจะดูเชยเชยอาจจะดูบ้านนอกคอกนา นี่แหละศิลปิน บ้านนอกศิลปิน บ้านนอก ศิลปิน ตัวจริง ไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ศิลปิน แต่มีความจริงใจ ศิลปิน ไม่ต้องรวยมากมาย ศิลปิน แต่มีวิถีชีวิตพอจริง แต่มีวิถีชีวิตพอจริง แต่มีวิถีชีวิตพอจริงศิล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 ปิน บ้านนอก
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยิ่งฟ้าใกล้รุ่งเลิศทรัพย์สุรีค่ะ ก็เป็นหนึ่งในทีมงานสื่อบุญนิยมทีวีลานนาอโศกนะคะ ในช่วงงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ค่ะที่เราจัดแบบออนไลน์นะคะ จากทุกบวรของชาวอโศก ทางทีมสื่อบุญนิยมทีวีลานนาอโศกค่ะ ก็เป็นหนึ่งในบวรที่เราก็ร่วมส่งภาพกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เราจัดกันที่บวรลานนาอโศกจังหวัดเชียงใหม่ ไปร่วมถ่ายทอดสดกับพี่น้องจากทุกบวรชาวอโศกที่ทางบุญนิยมทีวีค่ะ เราก็เรียกว่ารับนโยบายจากส่วนกลางเลย ก็ถ่ายทอดตั้งแต่ทำวัดเช้าจนถึงรายการภาคค่ำค่ะ เราก็ทำกิจกรรมต่างๆ สอดร้อยกับทางส่วนกลาง แล้วก็ทางทีมสื่อก็ช่วยนำเสนอภาพเหล่านี้ค่ะที่ไป ถ่ายทอดในบุญนิยมทีวีนะคะ เพื่อที่จะทำเหมือนกิจกรรมร่วมกับส่วนกลางเหมือนอยู่ด้วยกันเลยค่ะ แต่ว่าเราเป็น ถ่ายทอดทางออนไลน์ค่ะแล้วก็มีทีมสื่อเรียกว่าหลายทีมช่วยกันเติมเต็มนะคะ ตรงไหนขาดอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเรียนรู้งานแล้วก็ช่วยกันเติมเต็มจุดต่างๆได้ค่ะ ส่วนปัญหาก็อาจจะมีเรื่องของ เทคนิคอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาค่ะ ก็ติดขัดเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ แต่ว่าเราก็ สามารถทำงานกันได้อย่างสำเร็จลุล่วง เพราะว่าเราทำงานกันอย่างไม่ถือสาไม่หาเรื่อง แล้วก็ไม่โยนความผิดค่ะ
ศิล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 ปิน ตัวจริง ศิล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 ปิน บ้านนอกศิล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 ปิน ตัวจริง